สวัสดีครับ ผมโยนะครับ สุริยาชัยสารรหัสพนักงาน ห้าห้าแปดสามเจ็ดศูนย์ จากร้าน พี จี Phone Central ระยองนะครับ วันนี้เราก็มีฟังก์ชันนะครับใน Samsung Galaxy ของเรามานำเสนอเพิ่มอีกหนึ่งฟังก์ชัน นั่นก็คือเจ้าตัว Quick Share นั่นเอง Quick Share นะครับจะเป็นตัวช่วยในการส่งไฟล์จากมือถือของเราเนี่ยไปยังอุปกรณ์ Galaxy ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมือถือด้วยกันเอง หรือว่าแท็บเล็ตก็ได้นะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตก็สามารถส่งได้ แล้วก็ยังรองรับการส่งหลายโฟลเดอร์พร้อมกันได้อีกด้วย เหมาะมากๆครับสำหรับงานกลุ่มหรือว่าการประชุมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาส่งให้ดูนะครับผมตัวอย่าง อ่า ถ้าเรา มีอ่ารูปภาพอ่าสมมุติเราเซลฟี่อย่างนี้ แล้วต้องการส่งไปยังอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ สามารถกดแชร์ตรงนี้ได้เลย แล้วเลือกเป็น Quick Share นะครับอ่า อุปกรณ์จะค่อยๆขึ้นมาแบบนี้ เราต้องการส่งไปที่อุปกรณ์ใดเราก็สามารถจิ้มได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปที่แท็บ เอส แปด แบบนี้กดเชื่อมต่อไปได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูตรงเจ้าตัวแท็บ เอส แปด เห็นปะอ่ะ เปิด อ่ะกดเปิดนี้นะครับ รูปที่เราถ่ายเมื่อกี้แล้วก็ส่งมาเนี่ยจะได้ความคมชัดที่แบบไม่สูญเสียรายละเอียดเลยครับผม อันนี้คือข้อดีของเจ้าตัว Quick Share ขอบคุณครับ